สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secretroom นะครับ วันนี้ผมมีความรู้เรื่องของน้องเคมาฝากสาวๆของผมกันนะฮะ พอหลายๆคนได้ยินคำว่าน้องเคเริ่มตื่นเต้นแล้วสำหรับคนที่เพิ่งมาชมผมแรกๆ อาจจะไม่รู้ว่าน้องเคมันคืออะไรนะฮะ น้องเคมันคือไอ้ผมใช้เป็นสรรพนามแทนไอ้เจ้าอวัยวะเพศของผู้ชายนะฮะคือถ้าใครเป็นแฟนคลับผมหรือติดตาม Secretroom มาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าน้องเคคืออะไร แต่ถ้าใครเพิ่งมาดูเนี่ยโปรดจงรู้ไว้มันคือไอ้เจ้านั่นแหละฮะ เจ้าเจ้าตัวเดียวอันเดียวของผู้ชายเนี่ยนะฮะผมเคยสอนไปแล้วในเรื่องที่ว่าถ้าสมมติสาวๆเจอน้องเคใหญ่จะรับมือกับมันยังไงใช่ไหมฮะ วันนี้ก็เลยเอาใจสาวๆที่โชคร้ายนิดนึงเจอพวกเจ้าน้องเคเล็กเนี่ยสาวๆจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไงนะฮะ ก่อนอื่นผมจะบอกไว้เลยนะฮะขนาดแล้วรูปทรงของน้องเคเนี่ยมันมีหลายแบบ แล้วมันก็มีผลต่อความสุขในการมีเพศสัมพันธ์นะฮะ ใครๆก็ตามที่บอกว่าขนาดไม่สำคัญ ผมจะบอกเลยมันสำคัญนะฮะ มันเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่จะทำให้ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีความสุขร่วมกันได้ไหมนะฮะ อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะผู้หญิงบางคนช่องคลอดกว้าง หรือช่องคลอดลึกไปเจอผู้ชายที่น้องเคเล็กน้องเคสั้นมันก็จะทำให้ถึงจุดสุดยอดได้ยาก เพราะว่าไม่ว่าจะทำยังไงก็ไอความยาวของน้องเคไม่พอ ไม่สามารถไปโดน G-spot หรือไม่สามารถไปกระทบปากมดลูกทำให้เสียวซ่านได้ ก็เลยไม่เสร็จนะฮะ หรืออย่างบางคนสาวๆบางคนช่องคลอดเล็ก ช่องคลอดแคบ ช่องคลอดตื้น ไปเจอไอ้พวกน้องเคใหญ่ยาวเริ่มเพิ่มก็ทำให้เจ็บ ทำให้ไม่มีความสุข เจ็บจนไม่รู้สึกว่าเสียวยังไง เพราะเจ็บทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์แบบนี้ก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันยากมากที่เราจะเจอคู่ที่ขนาดมันพอดีและมันลงตัวกันนะฮะ แต่ไอในความยากเนี่ยมันก็มีวิธีการแก้ไขได้ด้วยลีลาท่าทางการปฏิบัติต่างๆนะฮะ อย่างที่ผมผ่านประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาทั้งผู้ชายผู้หญิงในเรื่องเพศสัมพันธ์มาในระยะเวลาพอสมควรเนี่ยทำให้ผมรู้ว่าอืม ปัญหาเนี่ยอย่างสมมติผู้ชายที่มีน้องเคเล็กหลายๆคนเนี่ย ถ้าคุณมีแค่ขนาดเล็กหรือสั้นอย่างเดียวเนี่ย แล้วคุณไม่ได้เป็นคนเสร็จเร็วหรือมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวเนี่ยมันก็ยังพอถูไถทำเนาไปได้นะฮะแต่ผมขอสงวนสิทธิ์ไว้นิดนึงว่าเล็กสั้นควรจะไม่เล็กเกินกว่าสี่นิ้วหรือสั้นมากกว่าสี่นิ้วนะฮะเพราะว่าถ้าเล็กสั้นกว่านั้นเนี่ยมันจะยากมากทีเดียวที่จะทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดหรือจะทำให้ผู้หญิงเสร็จจากการสอดใส่ได้แต่มันไม่ได้ว่าสิ้นไร้หนทางคุณสามารถทำให้สาวๆเสร็จได้นะครับผู้ชายถ้ามีผู้ชายฟังอยู่นะครับแล้วคุณมีขนาดน้องเคที่เล็กหรือสั้นกว่าสี่นิ้วเนี่ยนะฮะ บางทีคุณอาจจะต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องการเล้าโลมคุณต้องรู้แล้วว่า คุณจะต้องรู้จุดเสียวว่าผู้หญิงมีจุดเสียวตรงไหนบ้างอย่างเช่นหน้าอกหัวนมนะฮะเวลาคุณเริ่มต้นเกมรักเนี่ยอันนี้ผมบอกผู้ชายที่ฟังอยู่หรือสาวๆที่ฟังอยู่เราไปบอกแฟนก็ได้นะฮะอาจจะต้องเพิ่มการกอดจูบให้นานขึ้นยื้อเวลาให้นานขึ้นเล่นกับเต้านมให้มากขึ้นจูบหัวนมหรือไซส์ตามตัวจุดเสียวคุณต้องศึกษาดูเลยว่าผู้หญิงของคุณสาวๆของคุณเนี่ยเขามีจุดเสียวตรงไหนบ้างที่มันเซนซิทีฟนะฮะแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่มันก็จะมีจุดหลักๆที่ใกล้เคียงแล้วคล้ายคลึงกันนะฮะแล้วผู้ชายถ้ารู้ตัวว่ามีน้องเคเล็กเนี่ยคุณต้องไม่เสร็จเร็วนะฮะคุณห้ามเสร็จเร็วเด็ดขาดถ้าคุณมีปัญหาเสร็จเร็วคุณต้องแก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้ไลน์มาปรึกษาผมผมจะมีวิธีการผมเคยสอนไปในคลิปแล้วว่าผู้ชายเสร็จเร็วคุณจะบำบัดรักษาตัวเองฝึกอั้นได้ยังไงนะฮะผู้ชายต้องควบคุมการหลั่งได้ถึงจะดีถึงจะเก่งถึงจะเจ๋งนะฮะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ว่าคุณจะเสร็จตอนไหนเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะน้องเคใหญ่หรือน้องเคเล็กถ้าเสร็จเร็วคือจบคุณไม่สามารถทำให้ผู้หญิงมีความสุขได้แล้วถ้าคุณไม่พยายามคือคุณจะเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวนะฮะคุณจะเสร็จไปคนเดียวซึ่งมันไม่แฟร์กับการมีความรักหรือการมีมีเอ่อเขาเรียกอะไรร่วมรักมันจะไม่ใช่การร่วมรักและมันคือการร่วมเพศที่คุณเห็นแก่ตัวแล้วคุณเสร็จไปคนเดียวดังนั้นถ้าหนุ่มๆคนไหนฟังอยู่หรือสามีใครแฟนใครฟังอยู่แล้วผู้ชายของคุณเสร็จเร็วเนี่ยต้องไปบอกให้เขาแก้ไขต้องไปฝึกอั้นต้องไปฝึกแก้ในเรื่องนี้ให้ได้นะฮะอ่ะกลับมาที่น้องเคเล็กดูซิจะมีวิธีแก้ไขยังไงอ่ะก่อนอื่นเลยอย่างสมมุติถ้าของคุณ แฟนของคุณผู้ชายของคุณหรือผู้ชายที่ฟังอยู่เนี่ยนะฮะมีขนาด เล็กนะฮะแต่ไม่สั้นนะฮะอาจจะความยาวมากกว่าสี่นิ้วขึ้นไปแต่มันเล็กเส้นรอบวงมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยผมอยากให้คุณเลือกใช้ท่าที่เอ่อ ผู้หญิงจะต้องหนีบขาอ่ะอย่างเช่นถ้าสมมติคุณคุกเข่าหรือคุณยืนอยู่แล้วผู้หญิงนอนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแทนที่คุณจะจับขาเธออ้าออกมันจะทำให้ช่องคลอดมันขยายกว้างใช่ไหมฮะอย่าไปทำอย่างนั้นนะฮะจับขาผู้หญิงหนีบเข้าไว้ด้วยกันนะครับอาจจะพาดมาที่บ่าข้างใดข้างหนึ่งนะฮะในขณะที่คุณปฏิบัติกิจอยู่ไม่ว่าจะเป็นในท่าคุกเข่าหรือในท่ายืนก็ตามแล้วผู้หญิงนอนอยู่เนี่ยมันจะช่วยทำให้ช่องคลอดฟิตกระชับได้หรือไม่ก็จับเธอจับผู้หญิงพับเป็นนอนตะแคงไปเลยให้ทำยังไงก็ได้ให้ต้นขาและช่องคลอดมันหนีบกระชับไว้เนี่ยมันจะช่วยทำให้น้องเคที่ผอมๆเนี่ยรู้สึกกระชับเวลามีเพศสัมพันธ์หรือมีความรักมีบทรักร่วมกันเนี่ยนะครับอ่ะแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าน้องเคมีขนาดสั้นอาจจะใหญ่สั้นหรือเล็กสั้นก็ตามเนี่ยคุณอาจจะต้องหาท่าที่มันจะสามารถเข้าไปได้ลึกมากที่สุดเท่าที่จะลึกได้เช่นสมมุติถ้าผู้หญิงนอนหงายอยู่แล้วคุณเริ่มจากท่ามิชชันนารีอาจจะจับขาอ้าออกให้กว้างขึ้นผู้ชายอาจจะคุกเข่าแล้วก็จับขาผู้หญิงอ้าขึ้นแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อที่จะให้น้องเคมันเข้าไปได้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะฮะจากที่ผมค้นคว้าศึกษาและประสบการณ์ชีวิตผมเองเนี่ยนะฮะ ช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยจาก จากปากทางเลยนะจากปากทางน้องสาวเข้าไปจนถึงปากมดลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความลึกประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าน้องเคของคุณเนี่ยยาวเกินสี่นิ้วหรือประมาณมีไซส์ประมาณ ห้าหก นิ้วหรืออะไรเงี้ยคือปกติไซส์ปกติมันก็จะไปกระทบถูกปากช่องคลอดได้ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีปัญหาช่องคลอดลึกเกินไปหรืออะไรเงี้ยนะฮะหรือบางทีถ้ารูปทรงของน้องเคคุณมีลักษณะตรงหรืองัดขึ้นอย่างเงี้ยอย่างคุณใช้ท่ามิชชันนารีหรือท่าที่ที่ผมบอกว่าผู้หญิงยกขาสูงหรือหนีบขาพาดอกเนี่ย น้องเคที่ตรงตรงหรืองัดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็ส่วนหัวเนี่ยถ้ามันเกินสี่นิ้วความยาวมันเกินสี่นิ้วเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปถูกจุด G spot ที่อยู่ภายในผู้หญิงแล้วมันจะทำให้เสร็จได้ดังนั้นคุณต้องสังเกตทั้งความขนาดสั้นยาวอ้วนผอมงัดขึ้นงัดลงของน้องเคคุณให้ดีนะครับผู้ชายถ้าฟังอยู่นะฮะเพื่อที่คุณจะได้ไปแมทชิ่งกับท่าทางที่มันจะทำให้มันเข้าไปถึงบริเวณ G spot ที่อยู่ภายในผู้หญิงหรือเข้าไปถึงบริเวณปากช่องคลอดกระทบในระยะที่สม่ำเสมอมันก็จะทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้ซึ่งสาวๆที่ฟังผมอยู่ในเทปนี้นะฮะก็จำไปนะฮะอาจจะไปบอกแฟนก็ได้ว่าเออทำอย่างนี้เรารู้สึกดีทำอย่างนี้เราเสียวทำอย่างนี้เราเสร็จนะลองทำอย่างนั้นอย่างนี้ดูนะครับเพื่อที่จะได้แก้ไขบทรักของพวกคุณให้เป็นไปด้วยดีแล้วก็สำเร็จถึงจุดสุดยอดทั้งคู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้นี่ผมสอนสาวๆบ่อยเหมือนกันทั้งในไลฟ์และในคลิปเลยนะฮะถ้าสมมุติสาวๆโชคร้ายไปเจอผู้ชายที่น้องเคเล็กหรือน้องเคยาวแต่ผอมหรือน้องเค สั้นแต่อ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่สาวต้องฝึกขมิบเป็นประจำทุกวันนะฮะใครทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวฟังคลิปนี้จบแล้วก็มาขอ ลิงก์จากผมผมจะมีลิงก์ที่ผมเคยสอนสาวๆฝึกขมิบช่องคลอดและขมิบเนี่ยนอกจากจะช่วยกระชับช่องคลอดแล้วนะฮะมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึก แนบแน่นและเสียวมากขึ้นด้วยและตัวผู้หญิงเองเนี่ยจะถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงแก้ปัญหาพวกน้ำหล่อลื่นน้อยด้วยนะฮะบางคนขมิบฝึกขมิบเป็นประจำทุกวันเนี่ยมันจะทำให้ช่องคลอดคุณเนี่ยทั้งกระชับแล้วก็มีน้ำหล่อลื่นตามปกติแล้วมันก็จะช่วยให้เกมรักของสาวๆเนี่ยแฮปปี้มากขึ้นถึงแม้คุณจะเจอน้องเคที่มันเล็กหรือมันสั้นก็ตามนะฮะ และสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ผมจะฝากไว้เลยนะฮะต่อให้คุณมีขนาดเล็กความยาวไม่เพียงพอหรืออะไรก็ตามนะฮะ คุณต้อง ฝึกเหมือนที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิปว่าต้องฝึกอั้นให้ได้ฝึกความอดทนให้ได้แล้วก็คอยดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอมีสุขภาพที่แข็งแรงออกกำลังกายเป็นประจำทานอาหารให้มีประโยชน์เพื่อจะได้ไม่เกิดอาการแข็งแข็งอ่อนๆนะฮะถ้ามันเล็กสั้นแต่มันแข็งปังตลอดเวลาแล้วคุณเล้าโลมเก่งคุณรู้จุดเสียวผู้หญิงเนี่ยทำยังไงผู้หญิงก็จะมีความสุขแต่ถ้ามันเล็กสั้นแล้วเสร็จเร็วแล้วแข็งๆอ่อนๆเนี่ยคือจบนะไม่มีอะไรดีเลยนะอันนี้ต้องระวังนะครับวันนี้ก็เลยเอามาฝากหนุ่มๆและสาวๆไว้เท่านี้นะครับใครสงสัยอะไรก็ไลน์มาถามผมได้ถ้าคุณดูผมอยู่ใน Facebook ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ด้านบนถ้าดูอยู่ใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างนะครับ ขอให้โชคดีในความรักแล้วก็เจอคู่ที่เข้ากันได้ทุกคนนะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิคนะครับ บทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณ สร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจ เสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้าน อยากกลับมาหา ผมมีคำตอบให้คุณ ผมจะบอกหมดเลยฮะ ตั้งแต่วิธีการจับยังไง ปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะ ในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย สิบสาม แบบ รูปทรงเขาเป็นยังไง แต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ย เทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ย มันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้ มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ